โอ้ยมื้อนี้สิหาหยังกินเด้ ฝนก็ตก โอ้ย คิดออกแล้ว อีลาอีลา
อีหยังอีแม่
มาดูมื้อนี้แม่สิพาไปหาเห็ด
โอ้ยเจ้ากระเบิงแน่ตาเสาจะเสียวจะสิรีบไปตาย
เอามามาเอาอุปกรณ์มาลูกมาเร็วเร็ว
คอยแต่งตัวก่อน
โอ้ยเสาสิแต่งตัวหยังไปเข้าป่าได้ลูกเอ้ย มาเร็ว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 
นี่นี่สร้างก็ขี่ข้านเนาะ
ขี้ข้านหยัง
ใครจะขี่ข้าน
ขี้ข้านก็ไม่ได้มีอันกินนะ
แดดกระแดดถือเอาเองงวดเจ้าอยากไปไหนไป
โอ้ยเอ็ดบาทแม่ตัวเนาะ
โอ้ยบ้านหลังนั้นว่าไปวิไผไปน้ำเจ้าดอก ถือเอาลูก บัวถือเอาลูกจะสวนข่อยมา
ปักขี้ข้านภาษายังขี้ข้านแท้
บัวถือเอาเอิ้นสวนเพิ่นไปแล้ว
มีปึ้งมีปึ้ง
โอ้ยผู้ใดมาหาเนาะ แม่ยังไม่ยายจาน
โอ้ยสันกับลูกเนี่ยสิสันกับมีจอยเนี่ยสิชวนไปหาเฮ็ด
โอ้ยตีเดี๋ยวฉันเอิ้นเอาแม่ฉันก่อนเด้อแม่ปึงเลย
ไปแม่ไปหาเห็ดแม่เอ้ย ไปไปสนาไปเอาเครื่องแม่เก็บของก่อนเด้อ
ไป ออกมาเจ้าเอาหมวกเอาตะบุงมาน้ำเด้อ
โอ้ยเออเออ
ลงมาลงมา
โอ้ย
ไป ยังระวังตกหลุมขี่เด้อพวกเจ้าวะ
โอ้ยเหม็นเหม็นขี่เนาะ
มื้อนี้มันสิได้บ่เนาะเฮ็ดเนี่ย
นั่นละ
อุ้ยพวกกับพวกจะไปอย่างพวก เจ้าเคยมาบ่แม่ยายจัน
จมเป็นไร ลูกสาวข่อยนี่ขี้ข้านขี้ข้านเด้อ โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกแม่อย่าเหยียบใกล้ลูกอ่ะ
โอ้ยนี่เด้นี่อันนึงอ่ะ เอาเก็บได้แล้วเขาอ่ะ
อ่า
โอ้ย
นี่แม่ก็เห็นคือกัน ว้าเนี่ยอีลา
โอ้ยลูกพุ่มบักไง
โอ้ ยจะตก
เนี่ยอีลานี่มาเบิ้งเฮ็ดแดงเนี่ย
โอ้ ย
โอ้ยเจ้าอย่าชวนข่อยมาอีกเด้อข่อยขี่ข้านขี่ข้านเนี่ย
เป็นหยังจังจมเป็นแห่เบิ้งเนี่ย
ข่อยคันแท้
โอ้ยแม่ยุง
โอ้ยพวกเจ้าได้บอกแม่ยายจันมานั่งพักก่อนแล้วเร็ว
โอ้
โอ้ยฉัน
ย
พี่พี่มานั่งพี่นะ
เมื่อยฉันนั่งก่อนเด้อ
โอ้ยมันเมียงอีหยังวุ่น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 อยู่นี่
ยุงครบเจ้าบ่
ห้อยห้อยอีหยังกัดฉัน
โอ้ยยุงคือหลายแท้ล่ะ
โอ้ย โอ้ยคันตายมัน
คันคัน
โอ้ย โอ้ยฉันคันเด้โอ้ย
พวกเธอมีหยังเนี่ย
คันมีเห็ดสองสามดอก
โอ้ยฉันมีผักแล้วก็เฮ็ดเนี่ยเฮ็ดแดงเนี่ยเฮ็ดดอกเดียว
โอ้ยกับผักหน่อยนึงพอแรงอยู่ดอกมือแรงนี้
สิพ่อกินบ่ฮาวเนี่ย
เว้ยมากินดอกแกงเห็ดนี่
โอ้ยแม่แม่หยังกัดวุ่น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 ไปกลับบ้านเขาเข้าไป
โอ้ยเฮากลับทอนปลาปลายุงคือหลายแท้ล่ะฉันว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยุงกัดฉันเด้นี่ ยุงกัดยุงให้
ไปไปเฝ้ากลับบ้านไปหาอาบน้ำอาบท่า
โอ้ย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 
โอ้ยจอยจอยจอยอยู่บ่ จอยไปไส มาหาแม่แน่ลูกแม่เจ็บหัวบ่สำบาย
อยู่ จะเป็นหยังก็ว่าเฮ้อ
โอ้ยแม่บ่สำบายเป็นสี
แม่ข่อยเบิ่งดู
เป็นสีหนาวหนาวร้อนๆน่ะอยากหากพร้อม
ไหนข่อยเบิ่งดู โอ้ย คิดอยากพูดหอนแท้
ชักจักว่าเป็นหยังบ่สำบายแล้วมั้ง
ป้าไปหาแม่หมอกันไปลูกลูกลูก
โอ้ย
เอาสายสิญจน์ไปพันให้มันสองคน เจ้าสองคนโดนผีป่าเข้า พวกเจ้าไปลบหลู่อะไรมา เดี๋ยวข้าจะไล่ผีป่าออกจากตัวพวกเจ้าให้ ผีร้ายจงออกไป พาตัวพวกมันไป ข้าไล่ผีให้เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยอีแม่ อีแม่ข่อยเป็นอีหยังคุณหมออีแม่ข่อยคือตาย
ข้าไล่ผีออกจากตัวพวกมันแล้ว
โอ้แม่เขาโซ่เราตีนี่ไปกับบ้านเขาสั้นนะแม่โอ้ย ยัง ดีๆ จอย จอย ห่วยแม่เจ้าเป็นยังไง
โอ้ยเรานอนสักอยู่ในบ้านคุณน่ะ
ดีแม่สันก็ซักคือกันแล้วสิตายบ่หือ
คือสิตายนี่ล่ะ
เนาะคือสิบ่ยังเนาะ ถ้าแม่เข้าไปหาหมอไป
ปะไปหาหมอโรงพยาบาลเนาะ
เนาะเอาไปล้ำผีฝ่าแล้วก็แล้วไปพาเราไปหาหมอเถอะมื้ออื่นพ่อกันเด้อ
เออ เออ
โอเคสันสันกลับก่อนเด้อเอาเราไปรักษาให้มันหาย
เออ เออไปมืออื่นพ่อกัน
เออคือสิบ่เศร้า
ค่ะ เดี๋ยวทางเรานะคะ ขออนุญาตตรวจเลือดคุณทั้งสองคนนะคะ เพื่อไปตรวจวินิจฉัยโรคนะคะ ขออนุญาตค่ะ
บ่เป็นหยังดอกอีแม่เจ้าบ่ตายง่ายดอก ใจเย็นๆโอ้ย ช่วยด้วยช่วยแม่หนูด้วย
แม่เจ้าหนาวบ่หนาว
โอ้ ยบังแม่หนูหน่อยไม่สบาย
บ่ เจ้าหนาวบ่
โอ้ยสั่นดอกดอก
ใจเย็นก่อนเนาะเดี๋ยวหมอจะตรวจร่างกายให้นะคะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคุณหมอเดี๋ยวคุณหมอ
ย ใจเย็นๆนะคะคุณแม่
คุณย่าใจเย็นก่อนนะคะ
นอนนอนก่อนนะคะอย่าดิ้น
คุณพยาบาลหมอขอผลแลบหน่อยค่ะ
อ่าหมอสักครู่นะคะหมอ
เดี๋ยวใจเย็นก่อนนะคะ ดูอาการพวกคุณจะหนาวมากเลย
อย่าปากอย่าปากแม่บ่เป็นอย่างดอกบ่ตายง่ายดอกเด้
หมอคะผลแลบมาแล้วค่ะ
อ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ อาการของคุณตอนนี้ไข้สูงมากนะคะ และมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ หมอเลยจะวินิจฉัยพวกคุณเป็นโรคมาลาเรียนะคะ
แม่ฉันเป็นมาลาเรียเหรอคุณหมอแม่ฉันจะตายง่ายไหม
อ๋อ ใจเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวหมอขอถามก่อนนะคะว่าสองสัปดาห์ที่แล้ว คุณแม่ของพวกคุณได้เข้าป่าหรือว่าเดินทางไปไหนไหมคะ
โอ้ แม่ฉันไปเก็บเห็ดมาอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ
อ๋อ แล้วคุณล่ะคะ
เราก็ไปน้ำกันสองคนนั่นแหละสวนมุสันไปลากมุสันสองคนไปน้ำ
นั่นแหละ
ค่ะหมอ
ก็เลยเป็นอย่างนี้
ค่ะ หมอพอจะวินิจฉัยได้แล้วนะคะว่า พวกคุณเข้าป่าเลยเกิดจากยุงก้นปล่องนะคะ มากัดของคุณแม่ของคุณเลยทำให้เกิดเชื้อมาลาเรียเข้าไปในร่างกายค่ะ
อื
ยังไงเดี๋ยวหมอจะให้พยาบาลเอายามาฉีดแล้วก็รักษาตามขั้นตอนนะคะ
ม ไม่มีปอบในร่างใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ เดี๋ยวรักษาตามอาการค่ะ ใจเย็นๆนะคะ
ไม่ตายหรอกนะคุณแม่คะ
คุณแม่ของคุณปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ค่ะ ช่วยแม่หนูด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ คือวันนี้ที่หมอเรียกมาประชุมนะคะ คือตอนนี้โรงพยาบาลของเราได้พบปัญหาเกี่ยวกับมีโรคระบาดเข้ามาก็คือโรคนั้นก็คือไข้มาลาเรียนะคะ เพราะว่าขึ้นเป็นโรคที่ แก้ปัญหายากสุด หมอเลยอยากจะ ให้นักระบาดลงพื้นที่นะคะ เพื่อจะไปตรวจสอบ ว่าสาเหตุมาจากอะไรและให้วิธีป้องกันของชาวบ้านไปค่ะ
จังหวัดไหนคะคุณหมอ
อันดับหนึ่งตอนนี้ที่มีความเสี่ยงมากที่สุดน่าจะเป็นแม่ฮ่องสอน นี่คือแผนที่ที่คุณหมอจะให้นักระบาดลงนะคะ แล้วนักระบาดจะมีวิธีการหรือวางแผนยังไงในการกำจัดโรคนี้คะ
อ่าอย่างแรกนะคะเดี๋ยวเราสองคนนะคะจะลงพื้นที่นะคะแล้วก็จะทำการควบคุมโรคค่ะแล้วก็จะให้ความรู้กับชาวบ้านนะคะแล้วก็จะคอยติดตามผลด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคะแล้วผู้ป่วยมีทั้งหมดกี่คนนะคะ
เท่าที่ทราบตอนนี้และมารับรักษานะคะ มีประมาณ สามสิบ รายค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเป็นปัญหามากในตอนนี้
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันอาทิตย์พวกดิฉันจะลงพื้นที่เลยนะคะ
ค่ะ ถ้าเกิดได้ผลยังไงมารายงานหมอด้วยนะคะ เพราะว่าหมอจะต้องเอาไปปรับปรุงและแก้ไข
ค่ะ
พยาบาลรักษาคนป่วยโรคที่อยู่เตียงสองนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ปิดประชุมแค่นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะคะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดนะคะ ได้รับมอบหมายจากโรงพยาบาลนะคะ ให้มาลงพื้นที่หมู่บ้านท่าตาฝั่งนะคะ
ค่ะที่เรามาลงพื้นที่ในวันนี้นะคะเราจะมาลงพื้นที่ให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับโรคมาลาเรียค่ะแล้วก็วิธีการป้องกันค่ะ เนื่องจากว่าในหมู่บ้านนี้นะคะ มีผู้ป่วยที่ติดเชื้อมาลาเรียแล้วนะคะจำนวน สามสิบ ราย แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีก สิบ รายเป็น สี่สิบ รายแล้วนะคะ เราเลยมาลงพื้นที่ให้ความรู้กันค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ สาธารณสุขจังหวัดนะครับ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไข้มาลาเรีย ก็อยากให้พี่น้องทุกคนนะครับ ตั้งใจฟังแล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้ที่ได้ นำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังด้วยนะครับด้วยนะครับ
แจกความรู้นะคะ เรื่องโรคไข้มาลาเรียนะคะ
ค่ะ
ลองเปิดอ่านดูก่อนนะคะ
มีอย่างแน่นี่เธอ
ดูนี่
อันนี้เรามาลาเรียนะ
ยุงตัวเบ้อเร่อเลย ยุงตัวใหญ่มาก
ป้าตัวป้าตัวตัวนี้เบิ่งแน่
ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามนะคะ
นี่นี่เบิ่งปลาดิปลาที่เราเข้าไปไหมแต่อู้เออ ไปป้าเขาเขาเขาไปหาเห็ดกันนะ
อู้ยุงยุงนะเนี่ย ยุงนี่มันสิเป็นยุงอะไรอย่างคะ
ยุงก้นปล่องค่ะ
แล้วส่วนมากเป็นเพศอะไรคะ
เพศเมียค่ะ อยู่ในป่า
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายขั้นตอนการติดต่อของโรคมาลาเรียค่ะ
ค่ะ เชื้อมาลาเรียนะคะจะอยู่ในยุงก้นปล่องนะคะ โดยจะติดต่อทางเลือดหรือน้ำลายของยุงนะคะ
พอเลือดหรือน้ำลายของยุงนะคะ มีเชื้อมาลาเรียนะคะ พอพอยุงมากัดพวกเรานะคะ หรือคนทั่วไปนะคะ ก็จะทำให้เป็นโรคมาลาเรียค่ะ ค่ะ แล้ววิธีการป้องกันนะคะ ก็คือเหมือนยุงทั่วไปค่ะ คือเราต้องใส่เสื้อผ้ามิดชิด นอนในมุ้ง จุดยากันยุง แล้วก็คว่ำภาชนะที่เป็นแบบมีน้ำขังนะคะ
ค่ะ ถ้าสมมติว่าถ้าเราเข้าป่านะคะ ควรหลีกเลี่ยงการจุดกองไฟนะคะ
ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการป้องกันยุงอย่างหนึ่งค่ะ
ไม่มีปัญหาจะถามไหมคะ
เข้าใจค่ะ เข้าใจเหมือนกันค่ะ เข้าใจคือกันค่ะ